ฟ้า หนึ่งในเพื่อน4คนที่เคยเข้าไปบ้านตุ๊กแก เธอไม่เคยบอกใครว่า เธอไม่ได้หายไปกับพวกนั้น เธอเป็นคนเดียวที่วิ่งหนีออกมาได้คืนนั้น แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือ ตุ๊ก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  มันตามเธอกลับมาด้วย หลังจากรอดมาได้ ฟ้าย้ายไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในตัวเมือง เธอพักอยู่ที่หอหญิงชั้น2ห้อง 203 ทุกอย่างเหมือนจะสงบ จนกระทั่งคืนนั้น แตะ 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 เสียงรองเท้าแตะเดินหน้าห้องดังขึ้น ทั้งที่ฟ้าอยู่คนเดียวในตึกเพราะปิดเทอมย่อย เธอแง้มม่านมองออกไป ไม่มีใครอยู่หน้าห้อง แต่เธอกลับเห็นเงาดำของบางสิ่ง ไต่ผ่านหน้าต่าง ไต่แนบกระจก เหมือนมันไม่มีน้ำหนัก ฟ้าเริ่มฝันร้ายทุกคืน ในฝันเธอกลับไปที่บ้านร้าง ยืนอยู่หน้าประตูเดิม และตุ๊กแกตัวนั้นมองเธอจากเพดาน พร้อมตาแดงแสบราวไฟนรก คืนที่3เธอเริ่มเห็นเด็กผู้หญิง ตัวเล็กๆ นั่งอยู่ตรงมุมห้องใกล้พัดลม เธอใส่ชุดนอนเก่าๆ และหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นคล้ายตุ๊กแก พี่ฟ้า ทำไมหนีพวกเรา กลับไปเล่นด้วยกันนะ ฟ้าตัดสินใจตั้งกล้องมือถือเอาไว้ปลายเตียง เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นตอนเธอหลับ เช้าวันรุ่งขึ้น มือถือยังเปิดอยู่ แต่แบตหมด เมื่อชาร์จและเปิดคลิปขึ้นดู เวลา 3:12 น.ฟ้านอนหลับนิ่ง แต่จู่ๆมีเงาสี่ขาไต่ลงมาจากข้างฝ้าเพดาน มันคลานลงมาช้าๆจนถึงข้างเตียง จากนั้นมันเงยหน้าขึ้นมองกล้อง ดวงตากลมสีแดงคู่เดิม ก่อนภาพจะสั่นๆ แล้วตัดไปยังมุมกล้องที่ฟ้านั่งหลับตา แต่ตอนนี้ มีเงาของเด็กหญิง นั่งอยู่บนตักเธอแล้ว ฟ้าไม่ได้หายไปเหมือนคนอื่น แต่เธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คนในหอพักเริ่มเล่าว่า ห้อง 203 จะได้ยินเสียงตุ๊กแกตอนตี 3ทุกคืน และได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะเบาๆข้างหู บางคนบอกว่ามองเข้าไปในหน้าต่างแล้วเห็น ตุ๊กแกนั่งอยู่บนเพดาน ห้อยหัวลงมากำลังมองคุณกลับ หลังจากนั้น 4-5 วัน ฟ้าได้หายตัวไป หลังจากข่าวฟ้าหายไปจากห้อง 203 มหาลัยต้องปิดหอพักชั่วคราว เรื่องกลายเป็นข่าวใหญ่ ถึงหูหมอแสวง หมอผีสายเขมรจากชายแดนเขมร ชายวัย50 กว่าสักยันต์เต็มตัว มีชื่อเสียงเรื่องปราบวิญญาณเฮี้ยนและของไม่ใช่คน หมอแสวงเดินทางมาถึงบ้านตุ๊กแกในวันที่ฝนตกหนัก เขายืนหน้าบ้านร้าง มองขึ้นไปบนชั้นสองก่อนจะพึมพำว่า นี่มันไม่ใช่แค่ผี มันคือของที่ถูกเลี้ยงไว้แล้วลืมปล่อย หมอแสวงปักตะปูเสกไว้รอบบ้าน พ่นผงอาคมลงที่ธรณีประตู จุดเทียนดำ5เล่มวางกลางบ้าน พร้อมกับวางตะกรุดสะกดสัตว์เถื่อนไว้ที่ศูนย์กลาง แต่ตอนเที่ยงคืนเป๊ะ เสียง ตุ๊ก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 ก็ดังขึ้นจากเพดาน ตามด้วยเสียงเด็กหญิงหัวเราะเบาๆเหมือนล้อเลียน แล้วเทียนทั้งหมดก็ดับลงทันที หมอแสวงรีบสวดคาถานะโมพุทธายะปฐมังพุทธัง แต่ทันใดนั้น เสียงที่ดังจากรอบบ้าน กลับกลายเป็นเสียงสวดสวนกลับคืน เหมือนใครกำลังท่องบทเดียวกันแต่กลับหัวกลับหาง พื้นไม้ใต้หมอแสวงเริ่มร้อน เหมือนมีไฟซ่อนอยู่ และบางสิ่งก็ปรากฏขึ้น มันคือตุ๊กแก แต่ตัวใหญ่ยังกับจระเข้ ผิวลอกหลุดเป็นแผ่น มีเศษผิวหนังเด็กติดอยู่ ตาแดงเรืองแสง และที่หน้าอกมันมีรอยสักยันต์ลบเลือน เหมือนมันเคยโดนสะกด แต่หลุดมาได้ หมอคนก่อนตายแล้ว มึงก็จะตามมันไป เสียงจากในหัวดังขึ้น แต่ไม่ใช่เสียงของใครในห้อง หมอแสวงพยายามล้วงกระจกส่องวิญญาณ แต่ก่อนจะหยิบได้ ตุ๊กแกกระโดดลงมาจากเพดานฟาดเขากับผนังจนกระดูกหัก เลือดเปื้อนยัน สะกดไม่ได้อีกต่อไป ไฟรอบห้องลุกเป็นเปลวเขียว หมอแสวงเหลือแค่ทางเดียว กัดลิ้นตัวเอง แล้วพ่นเลือดลงบนยันเรียกครู เสียงระฆังดังขึ้น ปรากฏเป็นเงาของครูบาอาจารย์ในสายวิชา ช่วยสกัดไม่ให้มันเข้าซ้ำ ในวินาทีสุดท้าย หมอแสวงใช้มีดหมอแทงเข้าอกตัวเอง ปล่อยเลือดครูลงพื้น แล้วท่องสุดเสียง สะกดสัตว์ผีกินตา กายหายใจหาย กลายเป็นเงาในดิน เสียงตุ๊กแกกรีดร้อง ตัวมันเริ่มไหม้ช้าๆ ก่อนจะสลายเป็นเงาคลานกลับไปที่เพดาน แล้วเงียบไป